สวัสดีค่ะ นานา 365 Day วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปชมวิธีการปลูกปักชำต้นบีโกเนียกันค่ะ คือบีโกเนียเนี่ยนะคะมีหลายสายพันธุ์นะคะ แต่อันนี้เราจะมานำเสนอก็คือพันธุ์ที่เขามีดอกสีขาวแล้วก็ใบนะคะจะเป็น ชนิดกลมนั่นเองค่ะ นี่นะคะขอนำเสนอเลยว่าพันธุ์นี้นี่ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็เหมาะด้วยไม่ว่าจะใส่กระถางนะคะ หรือว่าจะเป็นไม้แขวนก็ได้ค่ะ เราไปชมวิธีการปลูกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราควรที่จะเตรียมดินใส่กระถางไว้เลยนะคะ แบบนี้นะคะก็คือว่าจะช่วยให้เขาเนี่ย ฟื้นตัวได้เร็วนั่นเองค่ะ แล้วก็รดน้ำใส่กระถางเอาไว้เลยนะคะ ดินที่ใช้เนี่ยควรจะเป็นดินร่วนหรือว่าจะเป็นกาบมะพร้าวสับนะคะ ใส่ผสมกันไปค่ะ แล้วรดน้ำเอาไว้ให้ชุ่มๆนะคะ เวลามาปักแล้วเขาจะฟื้นตัวง่ายนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็คือกอตัวอย่างนะคะที่เราจะนำมาปักกิ่งชำนั่นเองค่ะ เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันเยอะเกินไปหรือว่าใบเริ่มเลื้อย กิ่งก้านเริ่มเยอะนะคะ เราก็มาปักชำต่อ เราก็จะได้อีกหลายๆต้นหลายๆกระถางนั่นเองค่ะ เราก็เลือกดูนะคะว่าชอบกิ่งไหนแบบไหน แล้วเราก็ทำการตัดมาได้เลย วิธีการนะคะก็คือตัดกิ่งเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะเดี๋ยวเราเลือกก่อนนะว่าจะเอากิ่งไหนดีกิ่งนี้ละกันนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วทุกคนก็ตัดเลยนะคะ เวลาตัดให้เลยข้อต่อหรือว่าตุ่มข้อของเขานั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็ตัดใบ บางส่วนออกนะคะ 1-2 ใบค่ะ เพื่อที่เขาจะได้ฟื้นตัวเร็วนั่นเองนะคะ นี่เลย ตรงข้อต่อของเขาอะค่ะ จะมีรากขึ้นมา จะเกิดรากใหม่ได้เร็วนะคะ นี่นะคะ ดอกน่ารักมากสีขาวค่ะ ได้แล้วนะคะ อันนี้คือ1กิ่ง เราก็ดูความกว้างความใหญ่ของกระถางเราอาจจะใช้สัก3กิ่งนะคะ เห็นไหมว่าใบสวยมากเลย สีสดมากเลยค่ะ ดูหลังใบสิคะ นี่ปลูกในร่มนะคะ เขาจะชอบแบบร่มแดดรำไรค่ะ จะงามมากๆเลยค่ะ สีสันสวยเลยล่ะ ต่อไปนะคะ มาเลือกอีกสัก2กิ่ง เราดูนะคะว่าจะเอากิ่งที่สมบูรณ์หน่อยแล้วก็สวยหน่อย พอไปปักเนี่ยเขาก็สามารถที่จะรัดขึ้นมาใหม่โตขึ้นมาได้อีก แล้วก็เป็นพุ่มให้เราได้เร็วแล้วก็สวยงามนั่นเองนะคะ อย่าลืมว่าตัดใบทิ้งช่วยเขานะคะ เขาจะได้โตไวค่ะ นี่ ได้อีก1กิ่งนะคะ แล้วก็กิ่งถัดไป เนี่ยตรงเนี้ยค่ะ ตรงข้อต่อของเขาเนี่ยนะคะ ที่รากเขาจะเกิดขึ้นมาใหม่ค่ะ แล้วก็ฝังดินไปลึกเลยข้อไปนิดนึง แล้วก็อีกกิ่งหนึ่งนะคะ เป็นไม้แขวนก็สวยนะคะ ไม้คลุมดินก็สวยค่ะ หรือว่าใส่กระถางก็สวย อันนี้เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งโต๊ะค่ะ ตกแต่งสวนหย่อม ตกแต่งบ้านได้หมดเลยนะคะ กิ่งนี้มีดอกติดมาด้วย เราตัดทิ้งได้เลยนะคะ เพราะว่าดอกเขาเหี่ยวแล้วล่ะ ไม่ต้องเก็บไว้นะ สวยเลย นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็มาทำการปักกิ่งกันเลยค่ะ วิธีขั้นตอนนะคะ ควรจะหาไม้นะมาช่วยในการปักกิ่งเขาหน่อยเนาะนำร่องให้เขาก่อนค่ะ กิ่งเขาจะได้ไม่ช้ำนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ กลบดินเบาๆนะคะ นี่ได้แล้ว1กิ่ง ต่อไปกิ่งที่2นะคะ เราก็อาจจะลองวัดดูว่าจะใส่ประมาณไหนตรงไหนดี มันจะได้เป็นพุ่มสวย นำร่องเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็กลบดินให้เขาเบาๆได้เลยค่ะ ไม่นานก็จะแตกรากใหม่ แล้วก็จะแตกกิ่งมาใหม่ให้เรานะคะ เต็มกระถางเลยค่ะ เห็นไหมสามกิ่งกำลังสวยเลย นี่นะคะ แล้วก็ทำการรดน้ำนะคะ อีกรอบนึง เพื่อที่จะได้ชุ่มชื่นนั่นเองค่ะ เขาก็เหมือนกับเป็นไม้อวบน้ำเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาจะ รับแล้วก็ดูดซึมซับน้ำได้เร็วมากเลยค่ะ ทำให้ไม่เหี่ยวไม่เฉานั่นเอง นี่ค่ะได้แล้ว1กระถางนะคะ ตกแต่งใบนิดนึง เนี่ยค่ะ แล้วก็ไว้ที่แดดร่มแดดรำไรตั้งโต๊ะก็ได้นะคะ จัดตกแต่งสวนหย่อมมุมบ้านได้หมดเลย ดอกก็ค่อนข้างน่ารักมากค่ะ เลี้ยงง่ายดูแลง่ายมากค่ะ นี่ก็คือบีโกเนียของเรานะคะ สวยงามมาก ถ้าหากใครสนใจก็สามารถติดต่อ ID Line มาได้นะคะ ID 0614936745 ค่ะ